การเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดใช่ไหมคะ โอเค
เซอร์ไพรส์เฮียอะไรมึงยังรู้เลยเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ร้านก็ใหญ่ไม่มีน้ำแข็งสักแก้วเลยเหรอ
เสียดายจัง
แม่อวยพรหนูด้วย
เหรอวันเกิดมึงเลยมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เฮ้ย ยาวดิยาวดิยาวดิ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนนะคะอยู่กับเอ่อ YouTube อีจ๊ะ Channel นะคะ คือแบบโด่งดังทั้ง TikTok อะตอนเนี้ยเอาจริง
โอ้โห บอกคอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะแต่นอนร้องไห้ ร้องไห้ทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจ ได้แต่คืนน้ำตาแล้วแต่มันไม่รับ
ที่เรานั่งคุยไม่ได้อะไรคือมันเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด่านชา ใจเอ้ยทนไม่ไหว
วันเกิดอีจ๊ะนะคะ หลายคนก็เลยบอกว่าแม่อยากดูบรรยากาศมากเลยนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยในงานไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะ เต้นอย่างเดียวแล้วก็มีการดื่มกันนิดหน่อย นิดเดียวเองลองไปดูกันจ้า
ลุกขึ้นมาเอวลันปัดปัดปัดเรียกชื่อไม่ได้เอามันอายเฉยที่กันนะ อาดังปัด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 เอวลันปัด ปัดปัดเอวเอวลันปัดเฮ้ยปัดเฮ้ย
ความเมตตา แฟนจ๋า
เนี่ยเราจะเป็นการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดใช่ไหมคะ โอเค เฮ้ยมันเซอร์ไพรส์จริงๆว่ะเฮ้ยมันทำตัวไงวะเนี่ย
เซอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซอร์ไพรส์เฮียอะไรมึงยังรู้เลยเนี่ยเดี๋ยวก่อน
วันนี้เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดในประมาณเจ็ดรอบ
วันเกิดใคร
วันเกิดมัน
แต่ที่กูมาเนี่ยเหมือนวันเกิดมึงเลยวันเนี้ย
เค้กจากสมุทรสาครก่อน
วันเนี้ยมีประมาณแปดสิบสี่ก้อน
แปดสิบสี่ก้อน
เดี๋ยวเราเผากันยันตีสี่เลยก็คือวันนี้ไม่ต้องเล่นอะไรเลยเล่น Birthday แปดสิบสี่เวอร์ชันโอ้โห แล้วเราก็เล่นกันยาวไปเลย มึงไม่รอเลยเหรอ มาแล้วครับ
ขอบคุณแม่จากสมุทรสาคร
เค้กชุดแรกมาจากสมุทรสาคร
Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอบคุณแม่แฝดนะคะขอบคุณแฟนคลับจากสมุทรสาครนะคะที่อยู่แบบว่าเดี๋ยวแน่นกันเลยนะ
พี่สรุปแล้วใครเป็นผู้ว่าพี่เนี่ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยนี่เขามายังไงวะน่ะ
หัวใจไอ้หอมดังแบบดอนดอนละดีดอนดีดอนละมันแป้งมาตองลงฟ้าลงโชว์เป็นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนนั่นละเจตโมแทงโมแทงโม
ว้าว
ขอรีเจนซี่แบบว่าเพียวๆให้เพื่อนพี่หน่อยค่ะ คุณเอมค่ะคุณเอมค่ะ คุณเอมค่ะขอดนตรีแล้วเราให้เพื่อนกูหน่อยค่ะมา
เพื่อความเซ็กซี่ เอาโหเลือกตัวไปด้วย โอ้โห มีพักคนด้วย
เอาจริงนะเป็นกูกูไม่มาหรอกงานอีจ๊ะกับอีเจ๊กอะ
มึงมึงสถานที่อยู่ตรงไหนอะ หลังบ้านเราไอ้เหี้ยหลุดไปอีกหน่อยสุพรรณแล้วนะ มีอะไรจะบอกกับเจ้าของวันเกิดไหม
ไม่มี อีสัตว์รักษาความสะอาดกันหน่อยเนี่ยอ่ะใครขอเสียงให้เอมหน่อยสิคะ
ไม่
ไม่กูกูจะให้มึงแดกเหล้าแดกเหล้าเพื่อนเพื่อนอย่าให้เสียชื่อเฮ้ยมา
ร้านก็ใหญ่ไม่มีน้ำแข็งสักแก้วเลยเหรอ
วันนี้ที่รักขาเราเล่นกันยันสว่าง กูบอกเลย นี่เจ้าของร้านนี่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 พี่กูเองนี่ขอเสียงตบมือให้เจ้าของร้าน
อันนี้เจ้าของร้านให้อยู่ยันสว่าง
เออ
วันนี้ขอจากใจเลยได้ไหม
ว่า
ผัวมาด้วย
ทำไมอ่ะ
กูต้องเรียบร้อย
ไหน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 อยู่ไหนขออนุญาตเอาเอื้อขึ้นมาอนุญาตเอาเอื้อขึ้นมา
ให้เรียกชื่ออย่าเรียกผัวเอ็มถ้าเรียกผัวเอ็มมาลุกมาทั้งโต๊ะเลยนะ
ผัวเอ็มมาแล้วผัวเอ็มมาเอาเอาผัวก็ผัวเนาะ เอาก็เอานะ
ผัวเหรอ
เอาผัวไหม
เราใส่ถุงยางสองชั้นมากันหลวม
ขอเบียร์ให้ผัวหน่อยค่ะดนตรีแล้วร้องมาเลยลูกมาเพื่อนพี่เอ๊ะเอ๊ะ เอ็มเนี่ยเวลามีผัวมาเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งแอบมากอีดอก เอ็มไปไหนแล้วอีสัตว์
แป๊กแป๊กแป๊กมานี่กัน
หนู
ไม่ต้องวิ่ง พี่ก็มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวสักครู่เชิญพี่เปาแล้วก็พี่ฝนนะครับขึ้นมาร้องเพลงด้วยนะ ปรบมือต้อนรับคุณเปาวลีด้วย อ่า อาดนตรีเยี่ยมมาเลยอาจารย์
อ้าว อ๋อเพื่อนบอกว่ากูไปเยี่ยวไปดอก
โอ้ยในงานเยอะ
มาไปเที่ยวโน่น พาไปนั่งตูเจ พาไปเที่ยวกันเถอะ ลองละมวนให้ได้เจ เสียงพูดอยู่ตั้งหลายคนนะเสียงคนเสียงหนึ่งตั้งห้าหกที ใครตื่นตอนตีสี่แม่เสียดายจัง เสียดายจังเสียดายจัง กำลังมัน ปัญหาอยู่ตอนนั้นที่ขอโทษเรื่องตัน ผู้ชายอะไร คนไหน เพียงอ่อนอ่อน ทำสนอง เยอะเลย ที่หัว ลงลาม พอหลุดลงปั๊บ
Happy birthday
ก้อนที่สองมาแล้ว ช่วยกันร้องเลย Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เวลาลมแรงๆตัวเนี้ยทำให้ใช้เบนซินนะ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday.
ก่อนจะเป่านะคะขออนุญาตเชิญพ่อหนูขึ้นมาสักหน่อยนะคะ พ่อขา
โอ้เสียงอ้อนมาก
เรียนเชิญ ป่าต้อยเมืองนนท์นะคะขอเสียงตบมือให้กับป่าต้อยเมืองนนท์หน่อยนะคะ คุณพ่อขาขออนุญาตนะคะขออนุญาต แหบพี่อะไรเรื่องไหนสัตว์พ่อพ่ออวยพรให้หนูหน่อยสิ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวน้องเป๊กนะครับ แล้วก็น้องจ๊ะนะฮะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดสิ่งใดที่ปรารถนาขอให้ได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะครับ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับเฮียเชงหนูหน่อยสิคะ
อ่าขอ นะครับ อันนี้เป็น เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะฮะ
เฮียเชงขาเฮีย Happy Birthday หนูนั่นนะคะ
ครับก็ขอให้น้องจ๊ะนะครับ ปีนี้นะครับ ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับเฮงๆรวยๆแล้วก็ปังๆทุกเรื่องนะครับผม
เอาของขวัญมาให้
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญขาดไม่ได้อีกคนหนึ่งอันนี้แม่ตั๊กของหนูขอเสียงตบมือให้กับแม่ตั๊กไอรีหนูหน่อยค่ะ
เออแม่ตักแม่ตักแม่ตัก
ขอให้แจ็คมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็
แม่อวยพรหนูด้วย
เหรอวันเกิดมึงเลยมาแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ขอให้น้องจ๊ะมีความสุข มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ รักน้องมากแล้วก็รักพี่เป๊กมากเลยนะคะ
ขอบคุณคุณซอและพ่อมากๆนะคะขอบคุณจริงๆเป็นเกียรติมากๆขอบคุณแม่ตาขอบคุณเฮียเฮงของเราด้วยนะคะขอบคุณพี่ต่ายของเราด้วยพ่อเมืองกาญจนบุรีขอบคุณเสียเบียร์ของเราด้วยขอบคุณทุกคนเลยศิลปินน่ารักที่สุดเลย Happy birthday to you. เป่ารวมกันนี่ หนึ่งสองสามสิบเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้บอกเลขหวยใช่ไหม
สุดยอดมากครับช่วงนี้นะฮะเจ้าแม่ลำวงมาเองฮะ ชุด แต่ว่าผมสุดยอด เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ที่เธอโทรมาทุกวันกับเคสใจ
ซีมีซีมี
ไม่ไปว่าเราคิดถึงกันทำฉัน
ซีมีซีมีใช่หรือเปล่า
ใจไปตรงไหนอยากบอกดังๆ
ไปดิไปดิไปดิ
ต้องเรียกทั้งหมดต้องเรียกทั้งหมดเป็น
เอาสิซีมี
เอ็ม มึงต้องมานะคนแค่ยี่สิบคนเอง กินกันแต่เราไม่มีใครไอเอมโทรมาสองทุ่มมึงออกยังเนี่ยตีมอะไรวะตีมบอลกูไม่เชื่อ แต่ละอย่าง
กลัวดูไม่ดี
ไอ้เหี้ยแล้วกูมาป่านนี้กูเช็คทุกอย่างหมดแล้วนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เป็นไง
นึกว่างานกาชาด
เมื่อกี้พิมพ์เดินเข้ามาขอพูดแค่ประโยคเดียว
อ่า
แอล เค หนึ่ง กด ซี เอฟ เลยแล้วก็
เดี๋ยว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 โอ้ เลือกสัตว์ มึงขายอยู่นี้เลยเหรอ มึงขายมึงหยุดขายแป๊บนึงขาย อันนี้รีบอันนี้ชอบเดินแดดบอย โอ้กูว่าเอาไม้อะเอาไม้ออกจากมันก่อนเลย
ถามถามคำเดียวเลยนะเอาพูดแบบเพื่อนเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
เป็น
เฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เอ็ม เฮ้ย ยาวดิยาวดิยาวดิ ป๊าป๊าอะไรป๊า
เขาจริงเขาได้ภาพแล้วอีพิมทำนี้เออมึงเอาอีกเอาอีกเอาอีกเหี้ยอะไรอ่ะ
เอ็มเอ็มเอ็ม
เอาไว้กินเอาภาพไอ้เหี้ย
อีสัตว์กินเอาจริงด้วยค่ะ ขอดนตรีมา
อ้าวไอ้สัตว์หลวงปู่โอ้โห
กูบอกแล้วว่าพระบิดาเขาไม่โดนจับจริงเลย
ตัวเหี้ยเตี้ยปาก
ไอ้สัตว์เอ้ยทำจริง เราจะเลิกคบกันแค่วันนี้
ขอสาวหลวงปู่แม่